เป็นโรค NCDs เนี่ยค่ะ สามารถที่จะหายไหมคะคุณหมอ
ก็ในส่วนของโรค NCD เนี่ยครับก็ตามที่บอกเนาะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเป็นโรคแห่งพฤติกรรมเนาะถ้าเกิดว่าเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเนาะเอาชนะโรค NCD ได้นะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังต้อง
ค่ะ
เรียนกันตามตรงนะว่าการรักษาโรค NCD นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการแพทย์ของเราเนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของการที่อาจจะมีเนาะในเรื่องของการเนี่ยใช้ในเรื่องของยาแผนปัจจุบันในการรักษาเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแก้สาเหตุที่ปลายทาง
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนเนาะในจุดที่มันเป็นจุดแห่งการเริ่มต้นของโรคเหล่านี้นะครับก็คือแก้ไปที่พฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีเนี่ยเราจะสามารถเอาชนะโรค
ค่ะ ค่ะ
NCD ได้ครับ
ค่ะ ก็อยากให้คุณหมออะค่ะฝากถึงคนที่อยากดูแลสุขภาพหน่อยค่ะ
ครับผม ครับก็ถ้าเกิดว่าเราเนาะนะครับอยากจะมีการดูแลในเรื่องของโรค NCD ต่างๆนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับเราก็สามารถนะครับ มาเรียนรู้นะครับนะฝึกปฏิบัตินะครับแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตนะครับโดยที่เราเนี่ยเนาะอาจจะต้องปรับนะไปที่พื้นฐานเลยนะครับก็คือแนวทางในการที่เราจะนอนหลับพักผ่อนการบริโภคอาหารนะครับการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเรามีองค์ความรู้นะครับที่เราสามารถนะครับปรับเปลี่ยนที่เราจะได้เอาชนะโรค NCD ได้อย่างยั่งยืนครับผม